ด้านล่างคือบทความรีวิวเชิงลึกภาคไทยประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับข่าว B-2 Bomber that attacked Iran's nuclear site return to Missouri จาก Dawn News พร้อมวิเคราะห์มุมมองต่างๆ หนึ่ง บทนำ ประมาณ สองร้อย คำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาท้องถิ่นของอิหร่าน ประมาณเที่ยงคืน สิบ นาที ไอ อาร์ เอส ที สหรัฐอเมริกาได้เปิดปฏิบัติการ Operation Midnight Hammer ซึ่งเป็นภารกิจโจมตีสถานที่นิวเคลียร์สำคัญ สาม แห่งของอิหร่าน ได้แก่โรงงานฟอร์โด นาตันส์ และศูนย์เทคโนโลยีนิวเคลียร์ไอสฟาฮันโดยใช้เครื่องบิน Stealth B-2 Spirit จำนวน เจ็ด ลำปล่อยระเบิดเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เอ บี Massive Ordnance Penetrator หรือม็อบรวม สิบสี่ ลูกพร้อมด้วยเรือดำน้ำลอบยิงขีปนาวุธโตมาฮอคหลายสิบลูก หลังการโจมตีภารกิจดำเนินไปโดยไม่มีการตอบโต้จากอากาศยานอิหร่าน และไม่มีการยิงถล่มจากพื้นดินเครื่องบิน B-2 ทั้งหมดลอยกลับมายังฐานไวแมนแอร์ฟอร์สเบสรัฐมิสซูรีในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ภาพจาก เอ พี และ ซี บี เอส News แสดงให้เห็นเขาตัวของ B-2 กลับสู่ฐานอย่างสง่างามทำให้เป็นสัญญาณชัดเจนถึงความสำเร็จและความพร้อมของระบบขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกา สอง ฉากหลังของปฏิบัติการ ประมาณ สามร้อย คำ สองจุดหนึ่ง หลักการทางยุทธศาสตร์ B-2 Spirit เป็นเครื่องบินสเตลท์ที่มีความสามารถบินไกลสุดประมาณมากกว่า หนึ่งหมื่น ไมล์ เข้าใจว่าเทียบเท่า สามสิบเจ็ด ชั่วโมงบินต่อเนื่องพร้อมเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ และเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่สามารถบรรทุกระเบิดม็อบขนาด สามหมื่น ปอนด์ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเจาะหลบเกราะภายใต้ดิน โดยมีสถานะ นิวเคลียร์พร้อม เมื่อใช้นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พันธกิจนี้ยังรวมเรือดำน้ำจากกองทัพเรือยิงขีปนาวุธโตมาฮอคอีกกว่า สามสิบ ลูกเสริมการโจมตีจากใต้ทะเลพร้อมเครื่องบินรบสนับสนุนและถังเติมน้ำมันกลางอากาศเพื่อคงความต่อเนื่องของพิสัยบิน สองจุดสอง สาเหตุและเป้าหมาย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าเป้าหมายคือสถานบำรุงนิวเคลียร์เพื่อหยุดยั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ไม่ใช่เพื่อโค่นล้มรัฐบาลแต่ก็ยอมรับว่ามีความหวังที่จะยับยั้งการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างเด็ดขาด โดยการโจมตีนี้เกิดในระหว่างสงครามอิหร่านอิสราเอลที่ทวีความรุนแรงขึ้น อีกทั้งอิสราเอลก่อนหน้านี้ก็ได้ดำเนินการโจมตีเป้าหมายเดียวกัน แต่มีกำลังไฟน้อยกว่าไม่สามารถทำลายโรงงานใต้ดินฟอร์โดได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม รายละเอียดการปฏิบัติการ ประมาณ สี่ร้อย คำ สามจุดหนึ่ง วิธีการบินหลอก มีรายงานจากเพนตากอนว่า B-2 จำนวน เจ็ด ลำถูกแยกออกเป็น สอง กลุ่มกลุ่มหนึ่งบินไปทางตะวันตกเป็นบ้านบ้านเพื่อเป็นกับดักหลอกก่อนที่อีก เจ็ด ลำจะบินตรงสู่จุดโจมตีในอิหร่าน ภายในเวลาไม่เกิน หนึ่ง วัน สามจุดสอง การโจมตีสถานที่สำคัญ ฟอร์โด ได้รับการโจมตีด้วย สิบสอง ปาตากามาเก๊าลูกในการโจมตีครั้งแรกในประวัติศาสตร์การใช้ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ในสภาพแวดล้อมจริง นาตันส์โดนมอบอีก สอง ลูกรวมทั้งขีปนาวุธโตมาฮอคไอสฟานโดนจากเรือดำน้ำด้วยโตมาฮอคจำนวนทั้งหมด สามสิบ ลูก เจน แดนเคนประธาน Joint Chief of Staff ระบุว่าเป็น largest B two operational strike in U S history และเครื่องบินกลับอย่างปลอดภัยโดยไม่โดนยิงตอบโต้เลย สี่. ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ประมาณ สี่ร้อย คำ สี่จุดหนึ่ง ความเสียหายต่อเป้าหมาย จากการประเมินเบื้องต้นของเพนตากอนถือว่าทั้ง สาม ไซต์ได้รับความเสียหายอย่างหนักและ Extremely Severe แต่ทางการอิหร่านยืนยันว่าได้รับความเสียหายน้อยยกว่าที่คาด และฟอร์โดยังคงปฏิบัติการได้บางส่วน สี่จุดสอง มาตรการตอบโต้จากอิหร่าน อิหร่านประธานธิบดีและรัฐมนตรีต่างประเทศ กล่าวเตือนว่าจะตอบโต้โดยทันที มีการเตรียมปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันโลก สี่จุดสาม ปฏิกิริยาระหว่างประเทศ สหรัฐอเมริกาและพันธมิตร มีทั้งสนับสนุนอย่างแข็งขันและตั้งข้อกังวลเรื่องความชอบธรรม เช่นสื่อ เอ พี รายงานชาวอเมริกันบางส่วนเห็นว่าจำเป็น บางส่วนกังวลว่าจะลากสหรัฐอเมริกาไปสู่สงครามอิหร่านเต็มรูปแบบ รัสเซียจีน ประณามการโจมตีและเรียกร้องให้มีการระงับความรุนแรงทันที ยู เอ็น และประเทศยุโรป เรียกร้องให้กลับมาสู่เส้นทางการทูต สี่จุดสี่ มุมมองจากนักวิเคราะห์ อดีตนักบินอินเดียอาเจอาวาวัตกล่าวอ้างว่าแสดงให้เห็นถึง Real Benefit of Costly High-Tech War Machines โดยเน้นถึงประสิทธิภาพการโจมตีด้วยความเสี่ยงน้อย ห้า มุมมองทางการเมืองและกฎหมาย ประมาณ สามร้อย คำ ห้าจุดหนึ่ง ประเด็นชอบธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ สหรัฐอเมริกายังไม่ได้ขออนุมัติจากรัฐสภายุทธศาสตร์ Limited Strike ถูกตั้งคำถามเรื่องการใช้อำนาจประธานาธิบดีในการประกาศสงคราม ผู้วิจารณ์ตั้งข้อสังเกตว่าสหรัฐอเมริกากำลังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ โดยไม่ผ่านกระบวนการสภาคองเกรส ห้าจุดสอง ผลทางการเมืองภายในสหรัฐอเมริกา ฝ่ายรีพับลิกันส่วนใหญ่สนับสนุน ขณะที่เดโมแครตและรีพับลิกันบางคน แสดงความกังวลเรื่องเส้นทางในการจัดการสงคราม ส่วน เอ็ม เอ จี เอ บางส่วนกล่าวว่าเป็น แสดงพลัง แต่ก็มีผู้เรียกร้องให้หลีกเลี่ยงการลุกลามของสงครามที่ยากจะควบคุม หก บทสรุปและสถานการณ์หลังเหตุการณ์ ประมาณ สามร้อย คำ หกจุดหนึ่ง สรุปเชิงยุทธศาสตร์ ปฏิบัติการ Midnight Hammer นับเป็นการแสดงการใช้กำลังอย่างรวดเร็วและมีความละเอียดในเป้าหมาย แต่ก็สร้างความหวั่นวิตกถึงอันตรายของยุทธศาสตร์การใช้ Hard Power อย่างเดียวอาจเป็นเพียงการเลื่อนหรือหยุดโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านชั่วคราวในบางแห่ง หกจุดสอง ความเสี่ยงขององค์การลุกลาม อิหร่านอาจตอบโต้ด้วยการปิดช่องแคบฮอร์มุส หรือโจมตีประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคทั้งในรูปแบบทางกองทัพและไซเบอร์ ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์อาจทำให้ภูมิภาคตึงเครียดยิ่งขึ้น หกจุดสาม ทางเลือกทางการทูตอนาคต แม้สหรัฐอเมริกาจะยืนยันว่ายังเปิดช่องทางการทูตอยู่ แต่นักวิชาการเตือนว่ามันยากที่จะกลับไปสู่โต๊ะเจรจาที่จริงจังเมื่อมีการโจมตีจริงแบบปัจจุบันทันด่วน เจ็ด ความเห็นส่วนตัว ประมาณ สองร้อย คำ ในฐานะผู้เขียนผมเห็นว่าวิธีการของสหรัฐอเมริกาสะท้อนถึงบทเรียนในอดีต การใช้กำลังเพื่อรักษาความสงบ แต่ความเสี่ยงต่อการปะทะโดยไม่ตั้งใจยังสูง ในระยะยาวไม่มีการแก้ไขทางการเมืองหรือเศรษฐกิจที่แท้จริง ถ้ารัฐบาลอิหร่านมองว่าสหรัฐอเมริกาไม่ปรารถนาดีการใช้เครื่องมือทางการทูตอาจยากขึ้นกว่าเดิม เครื่องบิน B-2 ที่บินกลับจากมิสซูรีดูเหมือนภาพสง่างามแต่เบื้องหลังคือบทเรียนนะว่า ความรุนแรง แม้สำเร็จก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาถาวรแต่เป็นเพียงจุดพักชั่วคราว เกร็ดเสริม ปฏิบัติการนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ในสงครามจริง เหตุการณ์นี้เป็นการใช้เครื่องบิน B-2 แบบ Largest Operational Strike ทั้งในแง่จำนวนระเบิดและความห่างไกลของภารกิจ ทางตันขององค์การดักลอบวิเคราะห์ว่าอิหร่านอาจจะลักลอบพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ในรูปแบบใต้ดินซ้ำซ้อน หากไม่มีการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดในอนาคต โดยภาพรวมการรีวิวนี้หวังว่าจะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจทุกมิติเกี่ยวกับ B-2 Bomber that attacked Iran's nuclear site return to Missouri อย่างครบถ้วนทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ ความชอบธรรม ผลกระทบและความเป็นไปได้ในอนาคตครับ